เป็นเรื่องใหญ่ ในวงการอาหารเสริมที่ หลังจากที่เราได้มีการไป ร้องทุกข์กล่าวโทษดำเนินคดีกับเจ้าของผลิตภัณฑ์อาหารเสริมกลุ่มดารากลุ่มนักแสดง แล้วก็กลุ่มนักร้องกลุ่มนางงาม นะครับแล้วก็กลุ่มหมอ โรงพยาบาลต่างๆเกี่ยวกับเรื่องของอาหารเสริมนะครับ ก็ได้มีความคืบหน้านะครับว่าทางอย.นะครับหลังจากที่เราได้มีการ พูดนะครับผ่านสื่อมวลชนไปว่าการดำเนินการทางกฎหมายกับ บริษัทที่มีการโฆษณาโอ้อวดทางด้านอาหารเสริมนะครับว่าอาหารเสริมเนี่ยสามารถลดน้ำหนักลงได้ไม่ว่าจะเป็น15กิโล25กิโลหรือกี่กิโลก็ตามนะครับมันเป็นการโฆษณาโอ้อวดซึ่งมีความผิดตามพรบนะครับพระราชบัญญัติอาหารนะครับ2540นะครับนะ ซึ่งมีอัตราโทษตั้งแต่ปรับ 5,000 บาทแล้วก็มีโทษจำคุกตามมาตรา 40 และมาตรา 41 นะครับ กฎหมายพระราชบัญญัติอาหารนะครับ ที่มีโทษเล็กน้อยนะครับอัตราโทษเพียงแค่3 ปีนะครับ ปรับก็ไม่กี่บาทนะครับทำให้เจ้าของผลิตภัณฑ์อาหารเสริมพวกนี้นะครับได้มีการจ้างกลุ่มดารากลุ่มนักแสดงกลุ่มนักร้องกลุ่มนางงาม มาโฆษณาหรือกลุ่มหมอนะครับมาโฆษณาทำเป็นคอนเทนต์ ในการโฆษณาโอ้อวดหรือในการหลอกลวงพี่น้องประชาชนว่าเมื่อทานอาหารเสริมแล้วสามารถลดน้ำหนักลงได้เท่านั้นเท่านี้นะครับ วันนี้ก็มีความคืบหน้าจะมาแจ้งให้กับพี่น้องประชาชนคนไทยทั้งประเทศนะครับว่า ในคดีของคุณเบนซ์พรชิตานะครับทางสำนักงานอย.ร่วมกับกองบังคับการปราบปรามคุ้มครองผู้บริโภคได้นำหมายศาลเข้าค้นนะครับ นะเข้าค้นโรงงานที่ผลิตนะครับผลิตภัณฑ์อาหารเสริมของคุณเบนซ์พรชิตาแล้วก็บริษัทที่จัดจำหน่ายนะครับอาหารเสริมให้กับคุณเบนซ์พรชิตานะ เราได้พบว่ามีความผิดปกตินะครับหลายเรื่องนะครับในเรื่องของผลิตภัณฑ์อาหารเสริมของบริษัทที่ทั้งจัดจำหน่ายบริษัทที่เกี่ยวข้องกับการรับเงินแล้วก็เป็นโรงงานที่ผลิตนะครับมีทุนจดทะเบียนเพียงแค่2 ล้านบาทแต่สามารถผลิต อาหารเสริมได้เป็นล้านล้านกล่องนะครับวัตถุดิบเอามาจากไหนนะครับซึ่งในสัปดาห์หน้าวันศุกร์หน้านะครับเราจะมีการยื่นนะครับ กรมสรรพากรโดยอธิบดีกรมสรรพากรนะครับให้ตรวจสอบภาษีย้อนหลังเจ้าของโรงงานผู้ผลิตอาหารเสริมของคุณเบนซ์พรชิตาบริษัทที่จัดจำหน่ายแล้วก็บริษัทที่รับเงินของคุณเบนซ์พรชิตานะครับนะกับพวกนะครับที่มีการ ส่อในทางหลีกเลี่ยงการเสียภาษีนะครับซึ่งเราถือว่า เรามีการตรวจพบโดยเจ้าที่อย.แล้วก็เจ้าที่กองบังคับการปราบปรามคุ้มครองผู้บริโภคกองบัญชาการตำรวจสอบสวนกลางได้นำหมายศาลเข้าค้นนะครับนะผลิตภัณฑ์นะครับที่เกี่ยวกับของที่มีการจ้างคุณเบนซ์พรชิตามาสร้างคอนเทนต์ในการจัดจำหน่ายในการโฆษณาโอ้อวดให้กับพี่น้องประชาชน ในขณะนี้กองบังคับการปราบปรามคุ้มครองผู้บริโภคนะครับรอเอกสารยืนยันจากอย.นะครับนะว่าการโฆษณาดังกล่าวเป็นการโฆษณาผิดพรบนะครับอาหารหรือเปล่านะครับนะดังนั้นเนี่ยในส่วนของกองบัญชาการตำรวจไซเบอร์ก็ได้มีการดำเนินการในขณะนี้โดยมีการสอบปากคำเสร็จสิ้นแล้วนะครับอยู่ระหว่างการดำเนินการทางเอกสารแล้วก็จะมีการออกหมายเรียกนะครับบุคคลที่เกี่ยวข้องไม่ว่าจะเป็นเจ้าของโรงงานผลิตนะครับหรือเจ้าของที่เป็นผู้จัดจำหน่ายบริษัทที่รับเงิน นะครับรวมทั้งดาราต่างๆที่มีการโฆษณาสร้างคอนเทนต์ในการโอ้อวดเกินความเป็นจริงนะครับซึ่งมีความผิดตามพรบคอมพิวเตอร์นะครับนะดังนั้นเนี่ย พี่น้องประชาชนครับ นอกจากเคสของคุณเบนซ์พรชิตาแล้ววันนี้เคสของคุณเอชุติมานะครับที่ใช้ผลิตภัณฑ์อาหารเสริมฮันนี่คิว นะครับ ก็ถูกชมรมวิทยากรรมได้มีการร้องทุกข์กล่าวโทษที่กองบัญชาการตำรวจไซเบอร์เช่นเดียวกันฐานโฆษณาโอ้อวดตามมาตรา 40 มาตรา 41 และพรบคอมพิวเตอร์ <coughs> สำนักงานอาหารและยาหลังจากที่ได้เห็นการแถลงข่าวของเราที่กองบัญชาการตำรวจไซเบอร์นะครับได้มีการไปจัดซื้อผลิตภัณฑ์อาหารเสริมของคุณเอชุติมากับพวกนะครับในนามของบริษัทนะครับ ก็ต้องเรียนให้พี่น้องประชาชนทราบนะครับว่าผลิตภัณฑ์อาหารเสริมของ คุณเอชุติมานะครับซึ่งได้มีการ นะครับดำเนินการนะครับ ตรวจพบว่านะครับ มีการตรวจพบอาหารเสริมนะครับนะในนามของ ในชื่อร้านของ Honey Q Thailand นะครับซึ่งได้มีการตรวจพบนะครับว่าผลิตภัณฑ์อาหารเสริมของคุณเอชุติมานะครับนะที่มีการโฆษณาโดยการจ้างคุณเอชุติมากับพวกที่เป็นกลุ่มนางงามกลุ่มดารามาสร้างคอนเทนต์ในการโฆษณาว่าสามารถลดน้ำหนักลงได้นะครับมากกว่า 20 กิโลกรัมนะครับ <coughs> นะ สำนักงานอย.นะครับได้มีการตรวจพบนะครับผลิตภัณฑ์อาหารเสริมตาฮันนี่คิว นะผลิตโดยบริษัทเฮอร์บี้เฮลท์แคร์โปรดักต์นะครับ ที่อยู่ในกรุงเทพมหานครแล้วก็บริษัทสรันแคร์นะที่อยู่ซอยเพชรเกษมนะครับ ร่วมกันผลิตอาหารเสริมนะครับ โดยที่มีคุณเอชุติมากับพวกนะครับเป็นผู้สร้างคอนเทนต์ในการโฆษณาโอ้อวดในการลดน้ำหนักได้มากกว่า 20 กิโลกรัม พบว่าพบสารเซบูทามีนซึ่งมี ฤทธิ์ นะครับทำให้ เกิดระบบทางโรคหัวใจได้ทำให้ เสียชีวิตได้ ทางชมรมนิติกรรมก็เรียกร้องคุณเอชุติมานะครับ ว่ากับพวกเนี่ยครับในการที่คุณเป็นดารา คุณเป็นนักร้อง คุณเป็นนางงามนะครับ กลุ่มของทั้งหมดนะครับ ที่มีการโฆษณาของ ฮันนี่คิวนะครับฮันนี่คิวเนี่ยนะครับนะจะรับผิดชอบต่อสังคมอย่างไร เมื่อมีการตรวจพบผลิตภัณฑ์อาหารเสริมที่มีการขายโฆษณาไปจำนวนหลายเป็นล้านกล่อง แล้วบอกว่า สามารถลดน้ำหนักลงได้ 20 กิโล 25 กิโลกรัมเนี่ยมีการตรวจพบสารไซบูทามีน ซึ่งเป็นสารที่ทำให้อย่างที่ผมเรียนให้พี่น้องประชาชนทราบว่า เป็นสารที่เกิดอันตรายอย่างมาก ในการที่มีประชาชนผู้บริโภค ได้มีการซื้อผลิตภัณฑ์อาหารเสริมพวกนี้เข้าไปรับประทาน แล้วทำให้มีการ มือสั่นหิวน้ำนะครับ แล้วก็อย่างที่ผมเรียนนะครับว่า อาหาร เสริมที่มีไซบูทามีนเนี่ยจะทำให้เกิดโรคหัวใจแล้วก็ทำให้เสียชีวิตได้นะครับ เรื่องนี้ถือว่าเป็นเรื่องใหญ่ในวงการอาหาร ซึ่งวันนี้ทางสำนักงานอย.ได้มีการนะครับ เผยแพร่ ไปทั่วทุกข่าวนะครับ ในประเทศไทยนะ ได้มีการตรวจพบผลิตภัณฑ์อาหารเสริมของคุณเอชุติมาก็คือฮันนี่คิวคุณจะอ้างว่า ผลิตภัณฑ์อาหารเสริมดังกล่าวเป็นของปลอม ผมอยากจะถามคุณว่า ชมรมช่วยเหลือกรรมในการซื้อผลิตภัณฑ์อาหารเสริมของฮันนี่คิวนะครับ ได้มีการโอนเงินนะครับนะเข้าบัญชีของ บริษัท มันนี่พายจำกัด ผมก็อยากจะถามว่านี่นะครับ ผลิตภัณฑ์อาหารเสริมของคุณเนี่ยนะครับ ที่เรามีการโอนซื้อนะครับนะซื้อผลิตภัณฑ์ของคุณเนี่ยในนามของบริษัทมันนี่พายเนี่ย ใช่ของคุณหรือไม่นะครับ อันนี้ต้องบอกเลยว่า สิ่งที่เราทำเนี่ยนะครับ อย่างที่ผมเรียนพี่น้องประชาชนว่า มันคือการโฆษณาที่ ไม่ถูกต้องนะครับ ไม่ได้ทำเพื่อ รับจ้างมาทำหรือต้องการทำลายนะครับ ผลิตภัณฑ์ต่างๆ แต่ต้องการให้พี่น้องประชาชนรู้ว่าสิ่งที่เกิดขึ้น ถ้าหากมีการพบสารเซบูทามีน คนที่บริโภคไปแล้ว จะทำให้เสียชีวิตลงได้ ซึ่งผลิตภัณฑ์พวกนี้นะครับ มันไม่มีจริงหรอกครับที่พวกโฆษณาอย่างยันฮีโฆษณาว่าลดน้ำหนักลงได้ลดพุงลงได้เราก็มีการดำเนินคดี ซึ่งในขณะนี้เนี่ยเราก็ได้มีการล่อซื้อนะครับ มาอีกหลายบริษัท ซึ่งสัปดาห์หน้า เราก็จะมีการไปแจ้งที่กองบัญชาการตำรวจไซเบอร์ อีกหลายบริษัทที่มีการโฆษณาโอ้อวด เกี่ยวกับเรื่องผลิตภัณฑ์อาหารเสริมที่สามารถลดน้ำหนักลงได้นะครับ นะอย่างเช่นบริษัทลิพัฒน์นะครับ ที่มีการโฆษณาอ้างว่าอยู่ในภูมิใจไทยอะไรนะครับนะอันนี้ก็เราจะมีการดำเนินคดีกับบริษัทลิพัฒน์มีการดำเนินคดีกับอีกหลายบริษัทที่เรามีการซื้อผลิตภัณฑ์มาแล้ว แล้วก็ไม่เป็นดั่งคำโฆษณาเป็นการโอ้อวดนะครับ ซึ่งมีความผิดตามพรบอาหารนะครับ มาตรา 40 มาตรา 41 แล้วก็เป็นความผิดตามพรบคอมพิวเตอร์ ดังนั้นต้องบอกเลยว่า ทุกเคสที่เราทำผมไม่ได้ทำเพื่อตัวผมเอง แต่ความห่วงใยของเราที่มีต่อพี่น้องประชาชนคนไทยทั้งประเทศ ที่หลงเชื่อคำโฆษณาความเป็นดารา ความเป็นนักแสดง ความเป็นนักร้อง ความเป็นนางงามนะครับ สิ่งต่างๆเหล่านี้นะครับ เราถือว่าเป็น บุคคลที่สาธารณะที่พี่น้องประชาชนต้องรับรู้แล้วก็ต้องมีการตรวจสอบได้ว่าการโฆษณาคอนเทนต์ต่างๆเพื่อมุ่งหวังในการที่โฆษณาโอ้อวดเกินความเป็นจริงให้พี่น้องประชาชนหลงเชื่อแล้วก็ซื้อผลิตภัณฑ์อาหารเสริมไปทานคนที่รับประทานเข้าไปก็หวังว่าจะได้ลดน้ำหนักลงได้จะรักษาหุ่นได้หรือจะลดหน้าท้องลงได้ ยอมเสียเงินนะครับแต่พบว่าผลิตภัณฑ์ของ เคสของคุณเอชุติมามีไซบูทามีนนะครับซึ่งเป็นสารอันตรายสารต้องห้ามนะครับทำให้เสียชีวิตได้อันนี้พี่น้องประชาชนคนไทยไม่ได้คิดดูสิครับว่า เราทำเนี่ยนะครับจนกระทั่งอย.นะผมก็ต้องพูดเลยว่าก็ขอบคุณอย.นะครับส่วนหนึ่งแต่ก็ต้องตำหนิว่าคุณปล่อยให้ผลิตภัณฑ์พวกนี้โฆษณาทั่วไปหมดนะครับในแพลตฟอร์มออนไลน์ทั่วประเทศนะครับมาอย่างยาวนานแล้วหากชมรมช่วยเหลืออาชญากรรมไม่ขยับดำเนินการเป็นแม่แบบให้สำนักงานอย.นะครับก็ไม่รู้ว่าจะมีการดำเนินการหรือไม่ซึ่งจริงๆแล้วสำนักงานอย.มีหน่วยงานที่เฝ้าระวังการโฆษณาโอ้อวดเกินความเป็นจริงอยู่แล้วแต่เหตุไฉนทำไมถึงละเลยเพิกเฉยล่าช้าจนกระทั่งมีการตรวจพบสารไซบูทามีนของบริษัทคุณเอชุติมาที่มีการโฆษณาคอนเทนต์ไปนะครับ